ใครกำลังมีปัญหากลางคืนนอนไม่ค่อยหลับ หลับได้ยาก ลองมาทำตาม ห้า ข้อนี้ดูค่ะ ข้อแรกพยายามเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนให้ตรงเวลานะคะ เพราะว่าร่างกายจะเรียนรู้จากนาฬิกาชีวภาพของเราเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเรานอนดึกแล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นนอนเร็วขึ้น ในช่วงแรกอาจจะลำบากหน่อยนะคะ แต่ก็ต้องพยายามค่ะ แล้วก็พยายามทำให้สมดุลเท่ากันทุกวันค่ะ ข้อที่สองนะคะ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายแบบหนักๆก่อนนอนอย่างน้อยสักสองชั่วโมงค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายแบบหนักๆทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนให้ร่างกายตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ ข้อที่สาม หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ เช่นพวกกาแฟหรือน้ำอัดลมที่มีคาเฟอีนนะคะ รวมไปถึงหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แล้วก็สูบบุหรี่ก่อนนอนอย่างน้อยสักสี่ชั่วโมงค่ะ และในคนที่ชอบทานมื้อดึกนะคะ ถ้าทานเป็นมื้อหนักๆเลย แนะนำว่าควรที่จะหลีกเลี่ยงก่อนนอนอย่างน้อยสี่ชั่วโมงค่ะ ข้อที่สี่นะคะ พยายามจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับการนอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอุณหภูมิ แสง สี เสียงต่างๆค่ะ พยายามอยู่ในห้องที่มืดๆ อุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไป แล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงการเล่นหน้าจอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือคอมพิวเตอร์นะคะ ก่อนนอนอย่างน้อยสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ เพราะหน้าจอเหล่านี้มีแสงสีฟ้าที่ไปรบกวนทำให้สมองไม่หลับสักทีค่ะ ได้ผลอย่างไรคอมเมนต์บอกได้นะคะ และอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็บอกกันมานะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยค่ะ